ค่ะวันนี้เอาเมนูทำขายทำง่ายนะคะและที่สำคัญใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะคะมือใหม่สามารถทำขายได้นะคะเมนูนี้สามารถทำขายหน้าโรงเรียนได้นะคะเป็นเมนูที่เด็กๆชอบนะคะและสามารถทำทานได้นะคะให้เด็กๆนะคะใช้เวลาว่างในวันหยุดนะคะสุดสัปดาห์นะคะมาทำกันนะคะซึ่งอุปกรณ์หาได้ในครัวเรานั่นเองค่ะนั่นก็คือพิซซ่าเวียดนามนั่นเองค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็เริ่มด้วยการใช้ไส้กรอกเพื่อนๆอยากได้ไส้อะไรนะคะก็ใช้ไส้นั้นเลยอันนี้จะใช้ไส้กรอกนะคะโดยที่เราจะหั่นไส้กรอกเป็นสี่เหลี่ยมนะคะพักทิ้งไว้นะคะแล้ว หั่นในส่วนของต้นหอมกันค่ะแล้วก็พักทิ้งไว้ นะคะหลังจากนั้นเตรียมไข่1ฟองค่ะเราก็จะตีไข่นะคะให้แตกเลยนะคะ พักไว้นะคะหลังจากนั้นไปต้มนะคะน้ำให้เดือดแล้วเอาไก่บดไก่สับนะคะหรือไก่บดเราเนี่ยลงไปนะคะลวกให้สุกหลังจากนั้นเรามาจัดการกันค่ะเราจะใช้แผ่นแป้งเวียดนามหรือแผ่นแป้งแหนมเนืองเนี่ยค่ะมาใช้กันนะคะลงไปในกระทะเทฟลอนนะคะหลังจากนั้นทาไข่นะคะให้ทั่วแผ่นแป้งเวียดนามหรือแผ่นแป้งแหนมเนืองนะคะหลังจากนั้นนะคะโรย หน้าตามชอบใส่นะคะตามชอบได้เลยชอบขนาดไหนนะคะ หลังจากนั้นโรยต้นหอมนิดนึงแล้วก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศแล้วก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศแล้วก็มายองเนสนะคะ ห่อเลยค่ะแค่ นี้เราก็จะได้พิซซ่าเวียดนามกันแล้วนะคะอยากให้เพื่อนๆเอาไอเดียนี้ลองไปต่อยอดกันดูนะคะหรือใครมีสูตรอะไรใหม่ๆนะคะเม้นบอกกันบ้างนะคะ